ของนั่งอยู่เฉยๆเองนั่นแหละ
ของนางอยู่เฉยๆนี่
คนนั่งเนี่ยมันนั่งเฉยๆอะ
แต่ว่าเนี้ยมึงอยู่เมื่อกี้
แบตข่อยบ่เบิด
มันขึ้นสีเขียวๆตรงนี้มันเป็นหยังบ่
ดู
เบิ่งเบิ่งแหน่เบิ่งแบบจัง
มันใจมาจับอะไรอะไร เนี่ยโอ๊ยขันไปเบิดเลย ตาผิวก็บอกมา อันเดียวถือไปถือมาอยู่
สี่สอง หกสี่ หกสองให้ หกศูนย์
จะขยับหนีไปทำไม
รูปอะไรรูปใส่อยู่
แม่พอเรารู้บัตรสายุเหรอ
หรือพอมีผู้บ่าวหน่อยทำเป็นแตะหน่อยไม่ได้
มันก็บ่คือกันเนาะดิ สี่ห้าหกพัน ใส่ สองต่ำ เงินเอฟ
อืม
เงินเอฟ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
สี่ห้าหก เก้าหกสี่
โชคดีเป็นของเธอ
อื
เรียบร้อยเต็มเต้
โอ ยหกสี่ส็อง
ม
กักหก
อีกแล้ว
ม
สี่สอง
กักสี่สองแล้วก็แล้วเนาะมักสี่สอง
กึกกักกึกกักกึกกัก
เต็ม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 
แค่แต่เต็งหกก็หก
เฮ็ดแต่สี่สอง
สี่สอง
สูง
ของข่อยห้าร้อยของผู้ใดบ่รู้นะ
มันข่อยนี่ละ
ของข่อยมีห้าร้อยของแก้วเท่าไหร่
สามพันตัว เออ
ฉันคิดว่าฉันจำไม่ผิดนะ ไป ไป
เก็บสิกักสี่สองอยู่แล้วเซี่ยว
ไป
เอาค้อนขึ้นไป
ทอนไปสิ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ่ะ
เอาไปใช่ไหมสี่
เงียบ
เนี่ย
ห้าหก
สี่ห้าหก
อ๋อสี่ห้าหก
อืม
กินไหมหรือว่าเราทอนผิดได้ทำผิด
จากละซอย
ดูเขา
ต้องบอกซะก่อนแม่ว่ามันอะไรเงียง ข้อยก็นึกว่าสิจ่ายพี่ ข้อยก็ถามอยู่
อันนี้จ่ายหก กักหกห้าหกสี่
เก้าหกสี่
หกสี่
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สามใบสองสี่ของผู้ใด
คะแนนนะ
มาคนงาม
ฉันใจเพิ่นอยู่นี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า เรียบร้อย
เต็งหกเต็งหก หมื่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ของของเจ้าเท่าไหร่
มันนึงคือกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คนละหมื่น
หกสูงหกใบ
อันนี้สามใบ
สองสามหนึ่งสองสาม ละสามใบ
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกไป
ดู ดูดูดู ดูดูสบายดีมันไข่
อืมใครดีเนาะปีนี้ปีเพิ่นเพิ่นบ่สำบายดีเนาะปีนี้เนาะ
ถ้ามันบ่สบ มันเลยบ่นอนมันเลยนอน
อืม
มันสิสิบ่นอนได้
นะ หกสองหกเอี่ยวหกต่ำเอามาหมดเลยยัง
อย่างละสามพัน
ฮะ
สามพัน
ยังละสามพัน
แม่น หวี เป็นเก้าพัน
กินยาเม็ดได้ยามันเป็นตับ
เอ่ออยู่เอี่ยวเดียวเลย โอ้ยก็หลังตึบว่ะ
เอาตึกว่าหาสี่
หกได้นี่ โมแมนแล้วโมแมนแล้ว อยู่หกสูง <laughs> ขยับแล้ว โอ
บอกว่าห้าสี่จะไปหกสูง
้ นี่โอ้
เอ้ย
ยตายแล้วถึกแล้วก็ยัง
ตึบ
ว่าแล้วว่ะ
ตึบเลยว่าจะ
อืมมันก็เติบอีหลี
มัก มักตำมังหัน
ตึบเลยเพิ่นไป
เสียเลย โอ้ยตายตายแต่ทีจะได้เงินได้นี่
มึงเนี่ย
อืม
อย่างงามเลย
แทนที่จะได้เงิน
ยังงามแล้วเป็นข่อยว่าลิ้นเป็นข่อยเปิดเลยก็แล้วก็แล้วว่าหัน
จะได้ตั้ง สองหมื่นกว่าเดี๋ยวนึง
ครับแทนที่จะได้เงินข่อยว่าสิใหญ่หกมาใส่ตำผมมั้งฮะ
มันรักตึบดิ
ข่อยมักสามก็เอียวว่าหัน โอ้ ตานี่ต้องหก
บอกว่าอย่าลิ้น
เต็งหกไว้หมื่นหนึ่งวะ
แม่น
อืมไปหกสี่สองตอนนี้หกสี่สี่สองหกสองหกสองให้ได้เจ๊
เอาจะฝากสาวที่เดียว
อ่าไปไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันไปอ่ะตามตาม
อืมเนี่ยตัวนี้ตัวยาวสี่ห้าหกเลยเปิด
นั่น
สี่สามเอี่ยว
ถึงเบิด
กำลังตายตามกัน
ตัวยาวสี่ห้าหกใช่ไหม
ห้าพัน
ห้าพัน
สามพัน
สามพัน
หมื่นเอ็ด
กินไปเด้
เต็งต่ำห้าพันเออหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะตามเอี่ยวหนึ่งสองสามอันนี้สามพัน
มาออกน้ำกวนเจ้ายังวะไม่รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะตัวนี้
สามเดียวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นเอ็ดบ่
แม่นจ้ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครบติงต่ำบ่
แม่นเต็งต่ำหนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเคขยาวเจ
ดูเม็ดนอ
เออ
เม็ดนอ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 
อ่ะเลขสองพัน นะครับหกเอียว
อืมหกสามเดียวเนี่ยนะใช่ป่ะ
หกเอียวเยสิวาได้เป่าเอียวตามเอียวอะไร
อืมเคยเป็นมาแล้ว
อะไรก็เป็นไปมาหมดแล้ว
หกมาติงตาม
เหลือแต่คนรวยยังไม่ได้เป็น
หกสามสามเอียว
จะได้เป็นบริษัทนี่
อ่ะเปิด
ไม่เอาเลยโอ้ย
มันต้องคือกันนะดิ
บัว
ไป
ตัวกัน
ออกง่ายๆก็ได้สามสี่หาไปเลย
กันบ่ให้กันบ่ให้ออก
โอ
น่ะเกือบ้เป่าเอียว
ย
อ้าว
ตอนนั้นนั้นออกเอียวเอียวเอียว
ผ้าแดง
เหม็นเลย
อืม
เออ สองสามสี่ห้าหก
เคยออกเป่าเอียวมาแล้วเสียง
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ ต้องจับเบิดดิ
แม่น
อืม
เราเบิดละ
สองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
ตัวนี้สองสามสี่ป่ะ
แม่น
สามพันเนาะ อ่าสี่
สิบไป
ใส่สี่ตามเลย เปิด
อื
เรียบร้อย
ม เปลี่ยนเอิดเติด
เรียบร้อยซะ
ดูว่าต่ำ
สูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเอ๊ะ
ห้าต่ำ
มีหลายวิธีทำ
อืม
มีหลายวิธีที่จะกินคุณ
ที่จะกินคุณเลยเหรอเจ๊วะ
มาแรก เอียว
ลงกัน
หกเอียว สี่เอียว
ย่างไปบนเด้อเนี่ยเอาซาจัดเป็นไหมไปนี่
ไปหาเอียวนะฮะจำอะไรนะสองพัน
โอเค
พอยัง
อะไรตัว
พอแล้วเนาะ
อืมเปิด
คานบ่มีเอียวข่อย
เตรียม
มันคือสิได้ปะ
เตรียมจะขึ้นเคียง
เต็งต่ำดีกว่า
ใช้ที่จะเบิด
เดี๋ยวมาเปลี่ยนใจทั้งโค้งแล้วจอน
เปิดเติร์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 ดไหม
มีเอียวอีก
โอ้
เอี่ยวอีดี
หาเอียว แล้วก็มาหกเอียวอยู่ได้แล้วก็ใส่หาเอียว
โอ้ เอี่ยวอีดีโดบะนี่ จะคน
สองคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนละสิบใบของเจ้าอยากสิบใบบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียบร้อยเลยเราจ่าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มีทุกรูปแบบนั่นเจ๊เนาะ
อืม
เก้าสิบ สองสามสี่
<laughs> มันบอกว่าข่อยลงน้องหกสองเอียวมั้งเนี่ยป้าด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันจะเต็มเต็มเนี่ยปะ
ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีทุกรูปแบบ
เย่น่ะในหกเอียวคนบ่ใจว่าเจ้หกเอียว
นี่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 เหลืออยู่นี่เหลืออยู่นี่
โอ้ย มันไกลโพด
ไก่ปวดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
ปาโท โอ้ยหกเอาสอง
ว่าคันบ่เปิดดิลงหกหาสองเต็มเต็มแล้ว เสียงแบบนี้ เต็มเครื่อง หกสอง
ไปหาเอียวเนี่ยเจ๊
ห้ายาว
ต่ำ
ทำเอียวจักใบนะ
หาพัน
โอ้หกสามคนเหรอพี่
เอาเนี่ย หาพันเนาะซื้อไปพันหนึ่ง
ใส่หกสามเนี่ย ทุกอย่าง
เดี๋ยว
ทุกอย่างไปใส่นู่น
เนี่ยแต่ตัวนี้เนี่ยโซนเนี่ย
อืม
ผ่าปาก
เต็ง
เอาหาสองมาก่อนหาสอง ผ่าปากเต็งต่ำ
โอเค เปิดดู
เต็งเอียวซะว่า
เราคิดเราพิจารณา
ผ่าปากเต็งต่ำนะ
อืม
เราพิจารณาอยู่
นี่นะเอาแค่นี้นะ
อืม
สี่สี่เอียว
อืม ตาย
หาใบกับหาใบเนาะ
ว่าจะเต็งเอียวอยู่มีตัวเดียว เต็งต่ำ ผ่าปากตัวนั้นเอา
โอ้ยาว
บ่มีเลยบ่มีเลยรอบนอกค่อย โอ้
กินนี่ก็เลือเฟือได้แหละ
เดี๋ยวนี้ต้องคอยอีก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสาม สี่สิบห้า
จ่าย
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าขึ้นมาเจ็ดพันห้า
เอาอัน
หนึ่ง
สองใบตั้งหากได้ล่ะ
เออสองใบข่อยลงต่างหากอีก
อืมเออนั่นแหละ
ต้องมาตั้งหากก่อน
เออเพิ่มมาเจ็ดพันห้า
หนึ่งสองสามสี่ไป
มาอีกเจ็ดพันห้า
นี่ได้เสียหายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เจ็ดไป
อืม
ห้า
สองหมื่น
สิบห้า ปิดสาว
อืม สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันติงต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง สี่ ห้า สี่ห้าอ่ะต่ำเอียว
อืมเต็งต่ำคือสิ เต็งต่ำจ่ายมาเท่าไหร่นี่
หมื่นหนึ่ง
ข้อยเต็งหมื่นหนึ่ง
แล้วติ่งห้าพัน
บ่ได้เต็ง
อืมอย่ามาถามเนี่ยถ้าได้
อันจะ
เพราะว่ามันมีสองหมื่นหา
เรื่อย
เอาสองหมื่นห้าบ่
รวมหมด สามแหนบแหนบละหมื่น
แปดเก้าสิบส่วนเอาครบ
ตัวต่ำเอียวนี่ห้าพันนี่
เออนี่อันนี้ห้าพันถือถูกต้องแล้ว
เห็นบ่
อันนี้ติ่งต่ำ
ข้อยเต็งห้าพันน่ะเบิ่งน่ะ
เห็นบ่
ว่าข้อยเต็งห้าพันน่ะ นับขึ้นมือ
ข่อยก็นับห้าพันนี่หมื่นหนึ่งนี่
เออ ไอ้ถ้าผมเต็งเท่าไหร่ ไม่ใช่เต็งหกก็เท่าไหร่
ๆอ้าวหมื่นหนึ่ง
เออแล้วข้อยเต็งห้าพันน่ะ
อืม
ถูกละ
ก็ว่าหนีบซีใช่ไหม
ว่าถามจริงต่ำแล้วก็ระว่าเศร้าจริง
นั่นแหละข้อยเต็งห้าพันน่ะ
เนอะ
เต็งเอียวเป่าเอียว เต็งเอียวเลย <laughs> มันสิเป่าเอียว
ตัวเอียวอีกแล้ว
เออ
ทำนี่
ไปตามเอียว เดี๋ยวมีแบ่งหาร้อยอยู่ข้อยก็ลืม อืม ชนะหกเอียวสี่เอียว อ้าย เดี๋ยวฟังเด้อ หกเอียวกับสี่เอียวนี่อยู่คือเก่า นอกนั้นเอาเบิดเลยยิงแดง เต็งต่ำยิงแดงเต็งต่ำ
หกเอียวสี่เอียวเต็งเอียวอยู่คือเก่า
อืม
ไป
นอกนั้นเอาหมดเลยยิง
โชคดีเป็นของสัน
ยิงแดง เต็งต่ำ เพราะว่าสี่กับเอียวมาแล้วเอียงสิมากับมาแล้ว
เสียใจ
สามสองห้า
อ่าเอา
ห้าสามสองสาม
ยิงแดงเต็งตามเรียบร้อย
โอ้ยบ่ถือ
ได้แต่ห้า
เสียใจ
จังว่า
สาม
แล้วไป
หาสามเท่าไหร่
เดี๋ยว
สามพัน
เดี๋ยวได้เต็งต่ำ
เออ
อืม
โอ้ยเต็งเอียวมานี่แหม
สามใบ เต็งเอี่ยวไม่มีแล้วได้เต็งตาม
นี่เด็กเต็งต่ำ
นั่นละ
นี่ว่ะ
อืม
เออ
เอาไป
เอามาอีกทีละ
จ่ายให้แน่ปะนี่
จ่ายสิ
ไป
เออ หาสามเท่าไหร่ก่อน
สามพัน
อันนี้เจ้าก็กินไปตัวเลย
เอ้าไม่มีหกอยู่
มันจะมีได้ไงห้าสามสอง
สามบ่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่น
ยังยังมาถามหาหก
เอามาลืม
หนึ่ง
เจ๊ต้องสอบอีกห้าพัน
ส่งมาเลย
หมื่นหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นถึกแล้ว
เดี๋ยวเต็งต่ำเพิ่น
เต็งต่ำมันหมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า อ่า โอ้นี่ดิเรามาอีกห้าพัน
นั่นแหละ
เอ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คุณเจ้าเต็งผู้ละหมื่นข่อยเต็งห้าพัน
อ่ะนี่หมื่นแปดเออ
พูดสวยก็พูดถูกแหละ
เออ เรามาอีกห้าพัน
ยังสิมาเอออะอยู่
หมายความนึกว่าแต่กล่องละห้าพันเนาะ
มันยัง
บาดนี้ฉันจะเอาเกาะมาตีจุดสามตัว
กล่องหนึ่งหมื่นหนึ่ง
สามตัวเลยเหรอ
เอาสามตัวเลย
บ่ต้องบ่ต้องเอากล้องมาติดหรอกเจ้าเจ้าแค่นับ เบิ่งกับพ่อแล้ว
มันค่าพิษผาดมาพอได้ได้เงินคืน
เออ นั่นล่ะ
มันค่ามือนี่มือ
แม่นมาติดสามตัวเจ้าบ่นับมันก็บ่ฮู้ว่าจำนวนเท่าใด
สองมือจังมานับกันยังเห็นอยู่ จะมาใส่จุดนี้กับจุดนี้เกาะ
คันเป็นก้อนน่ะ คันเบิ่งเป็นปึกนั้นบ่ฮู้แน่นอนว่าห้าพันหรือหมื่นหนึ่ง ต้องนับ
มันทรงบางๆนั่น
กล่องกันนะนะ
นั่นเลย
มันออกมาใหม่นะ มันหมุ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 นเลย มันมือมันหมุนเอาบางเลยฮะ แบบนั้นครับ
อ๋อกล่องมน
เออแบบว่ามันหยอดลงมาเนี่ยเห็นป่ะ แล้วมันก็หมุนหมุนหมุนอยู่เบิดมือ หมุนหา โจร
กักหกหัก
ห้าสาม
ขออีกก็นะ สามสี่ห้าห้าพันเนาะ
อ่ะฟังนะเจ๊
มา
เนี่ยเหลือแต่ตัวนี้ไว้คือก็ ผ่าปากเต็งต่ำ
เต็งต่ำไม่พาแดงนะคะ
ผ่าปากเต็งต่ำตัวนี้กับตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะสามสองกับห้าสามเออห้าห้าสองพร้อมอยู่คือเก่าห้าสองห้าสามสาม
โอเค
อันนี้ของพี่เหรอ
สอง
โอเค
อยู่เหมือนเดิม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม
ของเรา
นอกนั้นผ่าปากเต็งต่ำ
ของพี่ลงขาสาม
ไป
อ๋อ
<laughs> ห้าห้า สอง
เอี่ยว
โดย
หกสี่โอ
หกสี่ยาว้เว้ย
โอ้ยได้แต่เต็งหก
ยเอี่ยง
รอดรอดรอด
หกเดียวไม่มี
เอาขึ้นนะจ๊ะเอาขึ้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อค่อยเอาแล้วเท่าไหร่นะ
อ๋อ สองหมื่น
ถึงสองหมื่นบ่ล่ะ
ถึง
เจ้าติงเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้จะไปเอาเนาะเต็งหก
เอาเอาเอาเท่าไหร่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
ยี่สิบ ยี่สิบใบ
โอเครู้เรื่อง กินไปเบิดเลยเจ๊
หนึ่งหมื่นนั่นเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะกลับ เอาไปเลยครับ สี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็ง
ขอบคุณครับ